เวลาดื่มน้ำของพี่ดาด้าอาจจะไม่เหมือนกับทุกคนนะคะ เพราะการตื่นและการนอนหลับของทุกคนใช้เวลาไม่เหมือนกัน บางคนเข้ากะดึก บางคนทำงานกลางวันนะคะ ดังนั้นให้ตื่นขึ้นมาเวลาใดของคุณที่ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตให้คุณดื่มก่อนเลย สอง แก้วนะคะ ประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร เป็นอุณหภูมิปกตินะคะ หลังจากนั้นค่อยๆจิบนะคะ อย่าดื่มน้ำครั้งละเยอะๆนะคะ มันจะทำให้เราสำลักแล้วเราก็มีผลที่ไม่โอเคด้วยนะคะ ดังนั้นน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำอุ่นก็ได้ต้องอาจตื่นนอนประมาณ สอง แก้วนี้หรือว่า หกร้อยมิลลิลิตร หลังจากนั้นเป็นน้ำเย็นจะดีค่ะนะพี่ดาด้าก็จะแช่เย็นไว้ สอง ขวดนี้เลยต่อวัน ถ้าแรกๆยังทำไม่ถึง สอง ขวดก็ขอให้เกิน หนึ่ง ขวดขึ้นไปนะคะ สองถึงสาม ลิตรกำลังดีค่ะ ค่อยๆจิบระหว่างวันก่อนนอน ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนต้องเก็บให้หมดแล้วนะคะ และระหว่างทานอาหารพี่ก็ดื่มไปด้วย อย่างนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ลองเอาไปทำดูนะ ไม่มีข้อจำกัดราคาอยู่ที่เวลาตื่นแล้วก็เวลานอนของทุกคนนะคะ ไม่เท่ากันนาฬิกาชีวิตนะคะ แต่ขอให้ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะ ผิวจะได้ดีแบบนี้ ขอบคุณสำหรับคำถาม บ๊ายบาย